กับ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ วี โฟร์ นะฮะ วี โฟร์ เอส นะฮะ แล้วก็ เอส พัน นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้มีรับ ห้า คันนะครับ
ให้เฮียแบงค์รีวิวรถหน่อย
หนึ่งใน ห้า คันก็คือมีรถของคุณเกมนะครับ <coughs> อันนี้เซลล์ชื่ออะไรนะครับ
แจงค่ะ
แจงนะครับ เฟซไว้หน่อยครับ เฟซชื่ออะไรฮะ search ก็คงไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยหน้าคลิป เอาละเว้ย เอาละเว้ย มาห้าไรเดอร์ขับเหมือนเดิมนะครับ ดูรถที่ผมนั่งอยู่ฮะ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ วันนี้ก็มากับกลุ่มทอร์นาโดของเรานะครับ ก็ พอดีมีเพื่อน ที่รู้จักกันมานานนะครับ อยู่ในกลุ่มของเรานะครับ มาออกรถใหม่วันนี้ วันนี้มาจองรถอีกแล้ว ไม่ได้จองนี่จองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าจองยังไง จองที่ไหน จองที่งานมอเตอร์โชว์ เอ้ย งานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ Bangkok Motorbike Festival นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ฮะ ตรงนี้ โอเคก็นี่อยู่กับ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ วี โฟร์ นะฮะ วี โฟร์ เอส นะฮะ แล้วก็ เอส พัน นะฮะ คันนี้ตัวลับนะครับ ถ้าใครอยากเห็นรีวิวก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาเยอะ เดี๋ยวจัดให้ ดูจากคาร์บอนก็น่ารู้แล้วว่าเต็มขนาดไหน แต่โปรเจกต์นี้ยังไม่จบ ยังมีอีก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็ X-Max นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แซด เก้าร้อย ของน้องฟุกเอง น้องฟุกจากคลิป เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้นะฮะ คลิปไปออก แซด เก้าร้อย นะครับ ขึ้นมุมนี้ มุมมุมขวาบน ขวาบน แล้วก็มี เอส พัน ของเฮียเรานะฮะ เฮียแบงค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเพื่อนคนไหนของเราจะออกรถวันนี้ อันนี้จากรายการ Wheel Addict นะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ทราบว่าออกรถอะไรครับผม
อาร์ หก ครับ
อาร์ หก อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือเจ้าของรถนะครับ
สวัสดีครับ
อาร์ หก นะครับ อาร์ หก ปี สิบเก้า ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นเขามาบอกว่าไม่มีรถให้มึงแล้ว เมื่อกี้มีคนซื้อเงินสดไปแล้ว
อืม ใช่ ตอนนี้หารายชื่อไม่เจอเนี่ย
เออ ก็คือเหมือนแบบจริงๆ คือมารับรถวันนี้ แต่คือเขาขายรถไปแล้ว เพราะว่าคนเมื่อกี้ซื้อเงินสดใช่ไหม
ใช่น่าอืมเอาดี
วันนี้ก็มาชมกับ อาร์ หก นะครับ เดี๋ยว เลิกรับประมาณกี่โมง
ๆบ่ายสามสิบเก้าครับ
บ่ายสามสิบเก้า ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้บ่ายสองนะครับ อันนี้ก็คือรถยังไม่ได้เซ็ตไม่ได้หาอะไรเลย
ไม่ใช่ครับรถยังไม่ได้ด้วยครับชื่อไม่มี
ยังไม่ได้ ไม่ยังไม่ได้ยังไม่มีรถเลยครับตอนนี้
ชื่อไม่มี
ใช่ครับ
ชื่อไม่มีด้วยใช่ไหมคือจริงๆมึงมึงให้กูมาทำอะไร
จอแจไม่รับสายด้วยครับ
จอแจไม่รับสายด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเซลล์ของเรา เซลล์เราน่ารักมาก เดี๋ยวคุณมี่ครับ คุณมี่ อาร์ วัน เอ็ม มา มานี่หน่อยครับ
อ้าวเหรอ
เอ้า อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เห็น
เออ มันบอกว่าเซลล์ไม่รับสายแต่เซลล์อยู่ตรงนี้ครับ เซลล์กำลังขาย อาร์ วัน อยู่
ก็ถือว่า
เออเลอะเทอะแล้วมึงคือมึงไม่ไม่แบบว่าเขาเขาไม่สนใจไง
ไม่เห็น
จากตอนที่แล้วนะครับ คลิปจองเลยไหมของคุณมี่ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ คุณมี่ อาร์ วัน เอ็ม นะ ก็คือคนนี้นะครับ วันนี้วันนี้พาเพื่อนมาออกนะมึงจะอายจะคุยเลย
อายกล้อง
เออก็วันนี้พาพาคุณเกมนะครับ มาออกอีกคันหนึ่งไหนไหนวันนี้เกมมาทำอะไรถามดิเกมมาทำอะไร
มาทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ขอตังค์ใคร
อ่ะแล้วจะกลับบ้านแล้วเหี้ย
กลับบ้านดีกว่า ร้องเฮียอะไรอ่ะ เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถเรายังขอขอยังแบบว่าไม่ไม่โชว์เยอะเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวเอารถไป เอารถไปเซ็ตก่อนเซ็ตคือเซ็ตพวกใส่แบต เฮ้ยมันต้องใส่อะไรใส่ใส่อะไรบ้างวะเกม ใส่แบต
ใส่ของเหลวครับ
ใส่ของเหลวอะไรประมาณนี้คือตอนนี้รถยังไม่มีของเหลวนะครับก็คือเดี๋ยวเอารถเข้าไป service ใส่แบตใส่ของเหลวอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ใส่ insert ให้ดูทีเดียว
หาชื่อหาชื่อรถมันให้เจอก่อนดีกว่า
ตอนนี้ตอนนี้ช่วงสาระเมาส์มอยครับมีมีอะไรจะเล่นไหมเออทำงานอะไรครับผมทำงานอะไรเมื่อก่อนทำงานอะไรฮะ เมื่อก่อนทำงานอะไร
เมื่อก่อนเป็น
ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้แม่ภูมิใจ
พนักงาน ครับนี่
ครับผมเมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ครับอยู่โรงหนัง เอส เอฟ
โรงหนังโรงหนังไม่ต้องบอกก็ได้ครับว่าโรงหนังที่ไหนอ่ะคุณอาจจะอยู่อีกที่ที่อื่นก็ได้โรงหนังแต่คือแบบวันนี้เราก็แบบ
ครับผม
ทำตามความฝันคือตั้งแต่ผมรู้จักเขาตั้งแต่ทำงานพาร์ทไทม์แล้วคือนี้เรียนเรียนจุฬานะครับดีกรีเด็กจุฬานะครับคือผมมีเพื่อนเป็นเด็กจุฬาครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ ครับ
ฮะ
เรียนยังจะไม่จบเลยครับตอนนี้
มึง หน้าตาอย่างนี้เข้าจุฬา แค่ได้แค่ชื่อ
เอ้ยเป็นเป็นนักเรียนทุนด้วยนะครับเป็นนักเรียนทุนด้วยของจุฬานะครับ
ครับผม
ไม่
ก็
เอ้ยยี่ทำไมเหรอ
อันนึกไม่ออกนึกไม่ทันก็เมื่อก่อน ทำพาร์ทไทม์โรงหนัง
ครับผม
แล้วคือเหมือนแบบ ก็คือความฝันนี่คืออยากได้บิ๊กไบค์ตั้งแต่ตอนนั้นละเพราะเห็นเพื่อนเพื่อนขับ
ใช่ครับ เห็นเพื่อนๆมีกันก็เลยอยากได้บ้าง
ใช่อยากได้ใช่ไหมอ่ะแล้วแล้วทำไมวันนี้ถึงแบบว่ามีบิ๊กไบค์ได้อ่ะ
ก็เก็บตังค์มาเรื่อยๆครับ
กูพยายามกูพยายามมานาน
แล้ว
ให้มันเล่นไปแบบนี้ให้มันเล่นไปเล่นเล่นอีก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 
อ่ะ เออ <laughs>
ก็เหมือนแบบว่าเก็บตังค์ด้วยแล้วก็คือเหมือนแบบ
ใช่ครับ
ได้งานที่เปิดโอกาสใหม่
ใช่ครับผมได้โอกาสจากรุ่นพี่มาครับ ก็เลยได้ตังค์มาออกรถนิดนึง
อ๋อก็คือเหมือนแบบว่า งานงานงานใหม่ของเราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าสามารถที่จะแบบ
ออกรถได้ครับผม
ออกรถได้อ่าก็คือเหมือนเหมือนทำให้ฝันเราเป็นจริงได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
มีรถมาขับกับเพื่อนแต่คือไม่ใช่แบบว่าเอาตังค์ทั้งหมดที่เรามีมาลงกับรถ
ใช่ครับ
แต่คือเราก็ต้องแบ่งตังค์ส่วนหนึ่งไว้ ไว้เก็บอีกส่วนหนึ่งไว้ไว้ทำทำสิ่งที่เรารัก
ใช่ครับ
อ่าประมาณนี้ มีอะไรจะฝากน้องๆกับที่แบบทางบ้านไหมว่าแบบเอ้ยอยากได้รถอะไรเงี้ยแต่แบบ
เก็บ
ทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยฝากกับน้องๆหน่อย
อ๋อ ก็คือ ต้องแพ
อย่าเศร้าดิวันนี้มึงมาออกรถนะเว้ยมึงอย่าเศร้าดิ
ต้องมีมานะนิดนึงครับถ้าจะมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับแล้วก็เก็บตังค์มาเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันจะได้เองครับ
อันนี้คำขวัญโรงเรียนหรือเปล่า
พยายาม
โอ้
พยายามมานาน
โอ้ยมึงพยายามแค่ไหน
หาอะไรพี่มึงหาอะไรอยู่หาอะไร หาอะไรอยู่
ถ้าตั้งด้วยตัวเองไม่ได้
โอ้ ก็เดี๋ยววันนี้มีรับห้าคันนะครับ
ให้เฮียแบงค์รีวิวรถหน่อย
หนึ่งในห้าคันก็คือมีรถของคุณเกมนะครับ
ไหนไม่มีชื่อติดเลย
อ้าวเหรอ
มึงไปเอามาจากไหนนี่มึง
โอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนออกรถแล้วเดี๋ยวให้พบกับหน้าเซลล์สุดสวยของเรานะครับ ตอนนี้เขาถามว่าเราจะเอาคันไหนนะครับมีหนึ่ง สอง แต่เขาเขาให้เลือกว่าจะเอาคันไหนแต่ผมว่าจะเอาคันนี้
เกมมึงต้องชี้เอากันไหน
ผมว่าจะเอาคันนี้ อ่ะเอาจะเอาคันนู้นเหรอเอาคันนู้นใช่ไหม
เอาคันนี้
อันนี้เลขอะไร
เอาไม่มีใครเล่นกับมึงเลย
อันนี้เลขอะไร
เจ็ดห้าห้าเก้า
คันคันนี้เรียกคอสวยไหมครับ
เลขเจ็ดห้าห้าเก้านะครับใครสนใจไปแทงหวยจัดเลย
คันนี้นะ
อันนี้อันนี้เซลล์ชื่ออะไรนะครับ
แจงค่ะ
แจงนะครับ
เกมบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่เต้นให้ดูจะไม่ออกรถ
เฟส ถ้าอะไรนะ
ถ้าไม่เต้นให้ดูจะไม่ออกรถ
เต้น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 อะไรเต้นอะไร
เนี่ยทำไมมึงไม่ถ่ายเขาเมื่อกี้มึงถ่ายไม่ทันโอ้โห
โอเคคันนี้เดี๋ยวเรามาเช็ครอยก่อนครับเช็ครอยก่อนเดี๋ยวถ้าคุณเอารถออกไปแล้วแล้วมันมีรอยคุณเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นรถมือสองครับ
ทำไมครับ
เพราะดูจากหน้ายางเปิดมาหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับโดนหลอกขายครับ ยามาฮ่านี่หลอกขายกันบ่อยครับ ดูจากหน้ายางรู้เลยครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ออกไปปุ๊บต้องเปลี่ยนยางนะครับสปอนเซอร์ ขอบคุณพิลารี่นะครับ
ครับผมอันนี้ให้ให้ผมไหมครับให้ผมปะให้ผมบ้างไหม
ฮะ คุณซื้อเองนี่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้นะครับ
อ้าวปากกา
คือตรงนี้เคาน์เตอร์มัน
เราจะมาปล้นเซลล์กัน
ตัดหาตัดหามึงไงเก
ขอขอเสื้อขอเสื้อตัวหนึ่ง ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเซลล์จะให้ป่ะนะ
เฮ้ยตัดออกตัดออกห้ามห้ามห้ามเอาเข้าฉากเนี้ย
อืมขอนะเว้ยอีสัตว์
เราจะมาขอไลน์เซลล์กันครับไม่รู้เซลล์จะให้ไหม
อันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่ครับอันนี้
แต่หลังจากปล่อยคลิปนี้ออกไปปุ๊บ
ห้าสี่เก้าเหมือนเดิมอะค่ะ
คุณโดนต่อยแน่
ราคาเหมือนเดิมนึกว่าถูกกว่าเดิม
ฮะ
อัด
รันอินฟรีค่าแรงไหมเหรอ
อัดคนนู้นอัดคนนู้น
หรือไง
ดูมัน
ฟรีป่ะครับเห็นบอกว่าฟรี
ใช่ฟรีค่าแรงใช่ค่ะฟรีค่าแรง
มี่มึงจะเล่นอะไร
เชื่อเชื่อว่าคนในช่อง YouTube Wheel Addict อ่ะ
ก็ก็ก็ อันเนี้ย อันนี้เขาใส่ไปแล้วใช่ไหม
เขาจะไม่ค่อยอยากดูหน้าพวกเราหรอกเขาจะอยากดูเซลล์เราต้อง
ไม่ได้
ที่ที่คุณออกรถที่นี่เพราะอะไรไหนคุณบอกสิ
มาดูกัน เซลล์น่ารักครับ
เซลล์น่ารักครับ
ใช่
อันนี้คือตอบไม่กลัวเมียเลย
ไม่มี
เฮ้ย
เออ เอาไปลงเลยเมียเมอร์ที่ไหนอ่ะ
เออมันมีคนมันมีคนทักคอมเมนต์
เดี๋ยวแก้ข่าวกูก่อนไอสัตว์กูมีเมียแล้วเดี๋ยวกูตาย
ไม่ไม่มันมีคนทักทักในคอมเมนต์มาบอกว่าช่วงนี้ไม่เห็นพี่มี่ R1M เลยครับได้เห็นคุณมี่แล้วนะครับในในคลิปจองรถเอ้ยซื้อรถ R6 นะครับถ้าใครอยากเห็นคลิปคุณมี่อีกนะก็ไปดูคลิปจองเลยไหม
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
คลิป เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ลิงก์คนนี้เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เอาไลน์เลยเหรอ
เปิดวาร์ป
ไม่เผื่อจะซื้อรถไงครับจะได้เอาติดต่อง่าย
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราฝากเดี๋ยวรอรอเขาออกมาจาก ออกมาจากกรงก่อนเออออกมาจากข้อกก่อน
เคาน์เตอร์
ก็ตอนนี้นะครับระหว่างรอรถนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู insert กันก่อนว่า R6 ปี สองพันสิบเก้า สี สีน้ำเงินดำเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันไป ใครสนใจนะครับ แบบว่าอยากจะออกรถ Yamaha นะครับ อันนี้สาขาไหน
เกษตรนวมินทร์ค่ะ
เกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวฝากเฟซไว้หน่อยครับ เฟซชื่ออะไรฮะ
คิงดาลิน
คิงดาริน search ก็คงไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยหน้าคลิป ก็ถ้าใครสนใจอยากออกรถนะครับ ก็ติดต่อคุณจอแจได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ อันนี้เดี๋ยวจะไปแล้วใช่ไหมครับ
ไปวนรถครับ
ไปวนไปวนรอบหนึ่งซ้อมมือก่อน เฮ้ยหมวกหมวกใบนี้นี่เข้ากับรถมากเลยอะ
ระวังวงเลี้ยวนะ ระวังวงเลี้ยวตรงนี้ที่ที่ที่ว่างๆอะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย ไหวไหมอะ โอเคจัดไป
ได้อยู่
เราจะเป็น background ให้จะเป็น background ให้
เดี๋ยวให้ อ่าอ่าโอเคจอแจปิดคลิปให้หน่อยครับ
บ๊ายบาย เอาไม่ใช่เหรอ
ต้องพูดว่าอะไรเมื่อกี้สอนแล้วพูดว่าอะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe กด subscribe กด subscribe นะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ